ครับสวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับครูรบคนเดิมเพิ่มเติมคือเรามาเรียนออนไลน์กันนะครับ อันนี้เป็นสื่อออนไลน์วิชาสุขศึกษาชั้นมឍยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ เรื่อง วัยรุ่นและการเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นภาพ วัยรุ่นนะครับ เห็นไหมครับวิรภาพเห็นไหมครับ สันติภาพเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราอยู่จัดอยู่ในวัยรุ่นช่วงไหนนะครับ วัยรุ่นนะครับ adolescent นะครับอายุ 10-20 ปีนะครับมาดูนะครับจัดอยู่ 3 ช่วงนะครับเรามาดูกันนะครับว่านักเรียนจัดอยู่ในช่วงไหนนะครับ ช่วงแรกนะครับเราเรียกว่าวัยแรกรุ่น จะมีอายุ 10-13 ปี ช่วงที่2นะครับเป็นวัยรุ่นตอนกลาง จะมีอายุ 14-16 ปี และช่วงที่3นะครับเป็นวัยรุ่นตอนปลาย จะมีอายุ 17-20 ปี ผมพอจะรู้ไหมครับว่านักเรียนอยู่จัดอยู่ในวัยรุ่น ช่วงไหนครับ มาดูลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับที่แตกต่างกันของเพศหญิงก่อนนะครับ เพศหญิงเหล่านั้น ก็จะมี ใบหน้านะครับที่เป็นสิว เรียนไม่ต้องตกใจนะครับกับสิวที่มันขึ้นบนใบหน้านะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เราก็ล้างหน้าทำความสะอาดสิวนั้นก็หายไปนะครับ มีขนขึ้นบริเวณอวัยวะเพศ รักแร้ มีกลิ่นตัว เหม็นนะครับต้องอาบน้ำบ่อยๆและที่สำคัญนะครับทาสารส้มหรือโรลออนก็ได้นะครับเพื่อดับกลิ่นตัว มีประจำเดือนหรือระดู มีการเจริญเติบโตของเต้านม มีเสียงทุ้ม ผิวหนังเรียบ ละเอียดอ่อนสะโพกผายเอวคอด อันนี้คือลักษณะของเพศหญิงนะครับใครที่มีลักษณะเป็นอย่างนี้แล้ว นั่นแสดงว่าเราเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับ ต่อไปมาดูลักษณะเด่นที่แตกต่างกันทางด้านร่างกายของเพศชายกันบ้างนะครับ ผู้ชายเหล่านั้นเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นก็จะมีสิวขึ้นบริเวณใบหน้า มีขนขึ้นบริเวณ อวัยวะเพศ รักแร้ มีการหลั่งน้ำอสุจิขณะหลับ หรือที่เราเรียกว่าฝันเปียก อันนี้ผู้ชายเราไม่ต้องตกใจนะครับใครที่เข้าสู่วัยรุ่นช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นะครับ นั่นเป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้ว่าเราเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับ มีเสียงห้าว ผิวหนังหยาบและมีกลิ่นตัวนะครับนักเรียนก็อาบน้ำทำความสะอาดนะครับ ทาโลออนหรือสารส้มนะครับเพื่อระงับกลิ่นกายนะครับ ต่อไปนะครับคุณครู จะมีวิดีโอนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ด้านร่างกายของวัยรุ่นนะครับ ให้นักเรียนไปเปิดดูในบทเรียนออนไลน์นะครับ นักเรียนก็ไปเปิดดูหลังจากนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ และอารมณ์ของวัยรุ่นเรานะครับ ทำไมต้องมีการเปลี่ยนแปลง ทางด้านจิตใจอารมณ์นะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้นักเรียนไม่ต้องตกใจกับมันนะครับนะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแรกนะนักเรียนก็จะมีความวิตกกังวลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนักเรียนก็ไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจอะไรมากมายนะครับ มีการวิตกกังวลกับอารมณ์ทางเพศนะครับเริ่มมีอารมณ์แล้วนะครับตรงนี้เราก็ต้องควบคุมโดยการเล่นกีฬาเล่นดนตรี เกมอะไรก็แล้วแต่นะ มีการวิตกกังวล กลัวการเป็นผู้ใหญ่นะครับไม่อยากเป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันดีนะครับไม่ต้องมี ภาระหน้าที่อะไรมากมายไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายนะครับ วิตกกังวลในความงดงามของร่างกายนะกลัวว่าจะไม่สวยนะครับต้องหาแป้งหาครีมมาบำรุงผิวมาทานะครับความวิตกกังวลนะครับ ต้องการความรักความห่วงใยจากเพื่อนพ่อแม่ผู้ปกครองคนรอบข้างนะครับ อันนี้ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ ต้องการเป็นอิสระนะ จะทำอะไรก็ต้องการทำด้วยตนเอง ต้องการ การเป็นตัวของตัวเอง ต้องการความถูกต้องยุติธรรม นี่คือลักษณะ ของวัยรุ่น ต้องการความตื่นเต้นท้าทาย ความแปลกใหม่ มีความอยากรู้อยากเห็นอยากทดลองสูงนะครับอันนี้สำคัญนะครับสิ่งไหนที่นักเรียนไม่ต้องการที่จะไปทดลองไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรือ การคบเพื่อนที่ไม่ดี ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมของวัยรุ่นเรานะครับ วัยรุ่นจะมีความสามารถด้านทักษะสังคม การอยู่ร่วมกัน และปรับตัวเข้าหากับผู้อื่นได้ง่าย จะเป็นพื้นฐานที่ดีในการดำเนินชีวิตต่อไปในภายภาคหน้านะครับ วัยรุ่นจะชอบทำกิจกรรมเป็นหมู่คณะ บางคนก็จะพยายามทำตัวโดดเด่น เพื่อดึงดูดความสนใจ ต่อคนรอบข้าง การเปลี่ยนแปลงทางด้านสติปัญญาของวัยรุ่นเรานะครับ 1. รู้จักคิดเป็นเหตุเป็นผล ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ 2. รู้จักคิดแบบวิทยาศาสตร์ มีการวิเคราะห์ วิพากษ์ วิจารณ์ คิดอย่างมีระเบียบแบบแผน 3. มีความคิดในเชิงนามธรรมมากขึ้นนะครับ 4. มีความคิดรวบยอดในเรื่องราวต่างๆ 5. รู้จักที่จะตัดสินใจในเรื่องยากๆมีการค้นหาข้อมูลอยู่เสมอ 6. รู้จักที่จะปรับตัว ทางความคิด สามารถที่จะปรับตัวเพื่อให้ร่วมทำงานกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ครับในบทเรียนนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้พอสมควรแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของวัยรุ่นเรานะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียน เมื่อเรียน ให้รู้ดูให้จำทำให้เป็นนะครับคุณครูก็มีการบ้านที่จะฝากนักเรียนให้นักเรียนไปทบทวนนะครับ ไปทำไป ลงในใบงานที่ 1.1 นะครับ ใบงานที่ 1.1 นะครับ ก็ให้นักเรียน ปริ้น ใบงานออกมาแล้วก็เขียนนะความแตกต่างระหว่าง วัยรุ่นชายกับวัยรุ่นหญิงนะครับ ตามใบงานเลยนะครับนะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็ ให้โทรมาถามครูได้นะครับ นักเรียนไปปริ้นมาก่อนนะครับนะปริ้นมาก่อนแล้วก็ทำตามใบงานนะครับ ใส่ลงในกระดาษ A4 นะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ถ้าปริ้นออกมาไม่ได้นะครับก็ให้นักเรียนทำลงในกระดาษ A4 นะครับ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม นะครับ ทำได้ไหมครับวีรภาพ โอเคนะครับ ปริ้นออกมาไม่ได้ก็ถ่ายเอกสารถ้าถ่ายเอกสารไม่ได้นักเรียนก็ทำลงในกระดาษ A4 เลยนะเอามาเขียนตามนั้นเลยแล้วก็ส่งครูในช่วงเปิดเทอมนะครับ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ